ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vitsanook ที่ฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บ วันนี้เราจะมาดูกันให้ชัดๆ เลยค่ะว่า แผงโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันเปลี่ยนแสงแดดเป็นไฟฟ้าให้เราใช้ได้ยังไงกันแน่ ไปถึงระดับอะตอมเลยค่ะ
ครับผม การทำความเข้าใจกลไกหลักๆ นี่สำคัญมากเลยนะครับ ตั้งแต่โครงสร้างภายนอกที่เราเห็นเห็นกัน ไปจนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเล็กๆ ในระดับอะตอมเลยเวลาแสงตกกระทบ ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่น่าทึ่งมากครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะโครงสร้างกันก่อนเลยดีกว่า ดูเผินๆ เหมือนเป็นแผ่นเรียบๆ เนาะ แต่จริงๆ ข้างในนี่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีหลายชั้นเลย ชั้นบนสุดก็จะเป็นกระจกใช่ไหมคะ แล้วก็มีชั้นเคลือบกันสะท้อนแสง มีตะแกรงโลหะเส้นๆ ด้วย แล้วก็ชั้นสำคัญคือสารกึ่งตัวนำ แล้วก็แผ่นโลหะด้านล่างสุด
ใช่ครับ ไอตัวชั้นป้องกันแสงสะท้อนเนี่ยน่าสนใจมากนะ คือปกติแค่กระจกอย่างเดียวเนี่ยมันก็สะท้อนแสงออกไปแล้วประมาณ 5%ถ้าไม่มีชั้นเคลือบพิเศษตรงนี้อีก แสงอาจจะสะท้อนออกจากตัวแผงไปอีกน่าจะกว่า 30%เลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ก็คือเขาออกแบบมาเพื่อจับพลังงานจากแสงหรือที่เราเรียกว่าโฟตอน ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
พอพูดถึงชั้นสารกึ่งตัวนำ ตัวหลักเลยก็คือซิลิคอนใช่ไหมคะ ที่น่าทึ่งมากคือเขาบอกว่ามันทำมาจากทราย
ครับทรายธรรมดาธรรมดานี่แหละ
แต่คงไม่ใช่ทรายทั่วไปแน่ ๆ ต้องเอาไปทำให้บริสุทธิ์มากๆ มาก ๆ ถึง 99.999%เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ บริสุทธิ์สุดๆ แล้วถึงจะเอามาตัดเป็นแผ่นบางๆ ที่เรียกว่าเวเฟอร์ได้
อือหือ เปลี่ยนทรายเป็นเทคโนโลยีได้นี่สุดยอดเลยค่ะ
ครับ แต่ว่าโดยธรรมชาติของซิลิคอนเองเนี่ย อะตอมซิลิคอนมันมีอิเล็กตรอนวงนอกสุด 4 ตัว ที่เรียกว่าวาเลนซ์อิเล็กตรอน มันจะจับกันแน่นมากกับอะตอมข้างๆ ทำให้อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ไม่ค่อยได้ ว่าง่ายๆ คือซิลิคอนบริสุทธิ์เนี่ยนำไฟฟ้าได้ไม่ดีเท่าไหร่
เอ้าแล้วอย่างนี้จะทำให้มันนำไฟฟ้าได้ยังไงล่ะคะ ต้องมีวิธีปรับแต่งอะไรมันแน่ ๆ เลย
ถูกต้องครับ นี่แหละครับคือกระบวนการที่เรียกว่าโดปิ้งก็คือการจงใจเติมสารอื่นเข้าไปนิดหน่อย เพื่อเปลี่ยนคุณสมบัติมัน
อ๋อ การโดปิ้ง
ครับ วิธีแรกคือเติมฟอสฟอรัส ซึ่งมีวาเลนซ์อิเล็กตรอน 5 ตัวลงไปในซิลิคอน พอฟอสฟอรัสเข้าไปแทนที่ซิลิคอนปุ๊บ มันก็จะใช้อิเล็กตรอน 4 ตัวจับกับเพื่อนบ้าน แต่จะเหลือตัวที่ 5 ลอยๆ อยู่ กลายเป็นอิเล็กตรอนอิสระที่วิ่งไปมาได้
อ๋อ
เราเรียกซิลิคอนแบบนี้ว่า N-type หรือชนิด N ครับ เพราะมีอิเล็กตรอนประจุลบ เป็นตัวนำไฟฟ้าหลัก
แล้วอีกแบบล่ะคะ เห็นว่ามี P-type ด้วย
ครับ อีกแบบก็คือเติมโบรอนที่มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนแค่ 3 ตัว เข้าไปแทนซิลิคอน คราวนี้พอโบรอนจะสร้างพันธะสี่แขน มันขาดอิเล็กตรอนไปตัวหนึ่ง ก็เลยเกิดเป็นโฮลหรือช่องว่างขึ้นมา
โฮ
ครับ โฮลนี้เปรียบเสมือนตำแหน่งของประจุบวก ที่รอให้อิเล็กตรอนตัวอื่นวิ่งมาเติม ซิลิคอนแบบนี้เราก็เรียกว่า P-type หรือชนิด P
แสดงว่าโฮนี่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ตัวอนุภาค แต่เป็นเหมือนช่องว่างที่อิเล็กตรอนขยับมาเติมได้ทำให้ดูเหมือนว่าเอเจ้าโฮเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปได้เองหรอคะ
ใช่เลยครับ เข้าใจถูกเลย โฮลเป็นแค่ตำแหน่งที่ขาดอิเล็กตรอน แต่พออิเล็กตรอนข้างๆ ขยับมาเติมช่องว่างต่อๆกันไป มันก็เลยดูเหมือนโฮลเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงข้าม และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือพอเราเอาสาร N-type กับ P-type เนี่ยมาประกบติดกัน
อืม ค่ะ
มันจะเกิดบริเวณรอยต่อที่เราเรียกว่า PN junction ขึ้นมา ซึ่งตรงรอยต่อนี้เองครับที่อิเล็กตรอนจากฝั่ง N มันจะไหลข้ามไปรวมกับโฮลฝั่ง P แล้วโฮลจากฝั่ง P ก็ข้ามไปฝั่ง N เกิดเป็นวงปลอดพาหะ แล้วก็สร้างสนามไฟฟ้าภายในขึ้นมาเองตรงรอยต่อนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเราเตรียมโครงสร้าง NP แล้วก็รอยต่อ PN ที่มีสนามไฟฟ้าไว้รอ ทีนี้พอแสงแดดส่องลงมาล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นตรงสนามไฟฟ้านี้
นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่เรียกว่าปรากฏการณ์ photovoltaic effect พอแสงแดดหรือก็คือโฟตอนที่มีพลังงานพอเหมาะ วิ่งมาชนอะตอมซิลิคอนแถวแถวรอยต่อ PN เนี่ย มันจะให้พลังงานกับอิเล็กตรอนตัวหนึ่งจนหลุดออกมาจากพันธะเดิม เกิดเป็นคู่อิเล็กตรอนโฮลอิสระขึ้นมาหนึ่งคู่
อืม พอมีคู่อิเล็กตรอนโฮลเกิดขึ้นปุ๊บ สนามไฟฟ้าภายในตรงรอยต่อ PN ที่เราพูดถึงเมื่อกี้
ใช่ครับ
มันก็เข้ามาทำงานเลยใช่ไหมคะ เหมือนเป็นตัวคัดแยก
ตรงประเด็นเป๊ะเลยครับ สนามไฟฟ้าภายในตรงนั้นแหละครับ มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องคัดแยกอัตโนมัติเลย มันจะผลักอิเล็กตรอนประจุลบ ที่เพิ่งหลุดออกมาเนี่ยให้วิ่งไปทางฝั่ง N-type แล้วก็ดึงโฮลเหมือนประจุบวก ให้วิ่งไปทางฝั่ง P-type
อ๋อ แยกกันไปคนละทาง
ครับ เกิดการแยกประจุขึ้น ทีนี้พอเราต่อวงจรไฟฟ้าภายนอกเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ เช่น ต่อกับหลอดไฟ อิเล็กตรอนที่ถูกผลักไปกองรวมกันที่ฝั่ง N มันก็จะไหลออกมาตามสายไฟ ผ่านหลอดไฟทำให้หลอดสว่าง แล้วก็ไหลกลับไปฝั่ง P เพื่อไปรวมตัวกับโฮอีกครั้ง
การไหลของอิเล็กตรอนนี่เองที่เป็นกระแสไฟฟ้า
ถูกต้องครับ เป็นกระแสไฟฟ้าตรงหรือ DC ที่เราเอาไปใช้งานกันนั่นเอง
เห็นในการออกแบบเขาบอกว่าชั้น N จะบางๆ แต่โดปเข้มข้น ส่วนชั้น P จะหนากว่าแต่โดปเจือจางกว่า อันนี้มีเหตุผลอะไรพิเศษไหมคะ
มีครับ เป็นการออกแบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพล้วนๆเลย ชั้น N ที่บางเนี่ยก็เพื่อให้แสงส่วนใหญ่มันทะลุผ่านไปถึงรอยต่อ PN ได้ง่าย ๆ ส่วนการโดป N ให้เข้มข้น ก็เพื่อให้มีอิเล็กตรอนเยอะๆ พร้อมทำงาน ในขณะที่ชั้น P ที่หนากว่าและโดปน้อยกว่าเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสให้โฟตอนมันมาสร้างคู่อิเล็กตรอนโฮลในบริเวณนี้ได้มากขึ้น
อ๋อ เพิ่มพื้นที่รับแสงว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ช่วยให้สนามไฟฟ้าตรงรอยต่อทำงานได้ดีด้วย อ๋อ แล้วก็อีกอย่างคือ เซลล์แสงอาทิตย์เล็กๆ 1 เซลล์เนี่ย มันให้แรงดันไฟฟ้าไม่สูงนะครับ ประมาณแค่ 0.5 โวลต์เอง
นิดเดียวเลยนะคะ
ครับ ในทางปฏิบัติเขาเลยต้องเอาเซลล์เล็กๆ เนี่ยมาต่อๆกันแบบอนุกรมเพื่อเพิ่มโวลต์ แล้วก็อาจจะต่อแบบขนานเพื่อเพิ่มกระแสหรือแอมป์ให้ได้กำลังไฟฟ้าตามที่ต้องการใช้งานครับ
สรุปง่ายๆ ก็คือโซลาร์เซลล์ใช้ซิลิคอนที่ผ่านการโดปเป็น N-type กับ P-type ประกบกันเป็น PN junction มีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้น พอแสงมาตกกระทบ ก็สร้างคู่อิเล็กตรอนโฮลแล้วสนามไฟฟ้าก็แยกคู่นี้ออกจากกัน พอเราต่อวงจร อิเล็กตรอนก็ไหล เกิดเป็นไฟฟ้าให้เราใช้ได้ถูกต้องไหมคะ
ครบถ้วนสมบูรณ์เลยครับ แต่ก่อนจะจบกันไป ผมอยากทิ้งท้ายชวนคิดต่ออีกนิดหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือทุกวันนี้เนี่ยซิลิคอนเป็นวัสดุหลักที่เราใช้กันแพร่หลายมาก ๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าโลกของการวิจัยเนี่ยไม่เคยหยุดนิ่งเลย ตอนนี้เขากำลังพัฒนาวัสดุใหม่ ๆ อย่างเพอรอฟสไกต์กันอยู่ ซึ่งมันเป็นสารสังเคราะห์ที่มีโครงสร้างผลึกแบบพิเศษ
Perovskite ชื่อแปลกดีนะคะ
ครับ มันน่าจับตามองมาก เพราะมีแววว่าจะให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นได้อีก ในขณะที่ต้นทุนการผลิตอาจจะถูกลงด้วยซ้ำในอนาคต
โห ถ้าทำได้จริงนี้ก็สุดยอดเลยสิคะ
ใช่ครับ ก็เลยอยากชวนให้ลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าวัสดุทางเลือกใหม่ๆ พวกนี้ มันพัฒนาจนใช้งานได้จริงในวงกว้างแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ตอนนี้ ไปได้ขนาดไหนบ้าง น่าคิดนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ